Easy go.
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมพบกับผมช่อง KaK Kein ในเกม Slendrina นะครับผมเกม ก็มาพักๆเบาสมองกันบ้างครับกับเกม Slendrina เกมนี้ก็ ไม่มีอะไรมากครับก็แค่ตามหา สมุด แล้วก็หนีออกจากที่นี่ครับจากผมที่ไปอ่านมาตามหา ตามหาของนั่นแหละครับแล้วก็หลบหนีออกจาก บ้านเป็นบ้านหรืออะไรนี่นะครับหรือเขาวงกตเนี่ยผมก็ อ่านไม่ได้ละเอียดเท่าไหร่นะครับผมแต่สำหรับใครที่กำลังจะติดตาม อี พี สอง ของเกม Case Animatronic นะครับผมก็รอก่อนนะครับผมตอนนี้กำลังทำให้อยู่นะครับผมก็เดี๋ยวจะลงให้เร็วๆนี้แหละครับ อี พี สอง ตอนนี้ก็มาพักเบาๆสมองกับ เกมนี้ก่อนดีกว่าครับ ถ้าไม่เป็นเสียเวลาก็เริ่มเกมกันเลย ก็มีด่านแรกน่าจะเป็นเขาวงกตนะ เราเอาแบบไหนอะเราเริ่มเล่นก็ เอา easy ก่อนแล้วกัน <laughs> easy สิน่าจะไม่อะไรนะออกเลยได้ไหมแบบประตูออกเลย ออกไม่ได้ครับมีประตูสามบานครับ ขวาร้ายซ้ายดีไปซ้ายดีกว่าครับซ้ายอาจจะดี โอเค ตามหาสมุดนะครับ แปดเล่มอ๋อมาถึงก็เจอแล้ว โอ้ง่ายเกิน แต่ว่ามืดมากเลยนะมืดเติบเลย แล้วก็มีกุญแจกุญแจนี่น่าจะไว้เปิดประตูทางออกนะ อ่า เงียบกริบเลยอะ เสียงอะไรด้านหลัง ทางแยกแล้ว เอา ขวาตันนะครับผม ซ้ายไปต่อได้ แยกอีกแล้ว เอา ทางนี้แล้วกันตรงไปก่อน น่าจะเป็นเขาวงกตนะครับผมอ้าว อีกแล้วเฮ้ย อุ้ยมาอย่างงี้เหรอ เฮีย อย่าล็อก กลับไปกูจะเจอมึงไหมเนี่ย โหแบบจ้าเอ๋เลยอะ ผีบ้า มาอย่างงี้กูใจตายวาย ล็อกนะครับผมไปทางนี้ต่อเลย สัตว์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  สัตว์สัตว์สัตว์ เย็นใจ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 เย็น ใจเย็นใจเย็นโอ้ย ไม่เท่าไหร่นะ อุ้ย แก จะหลอกกันอย่างนี้เลยเหรอ เฮ้ยไม่ได้กินฉันหรอก โอ้แต่ว่าแบบ อ่าเปิดได้ ห้องนี้ล็อกนะ โอ้แบบมา jump scare เลยอะแบบบึ้มมาเลยอะ บ้าบอคอแตก เจ๋แม่งจะไม่ให้พักเลยอะเอ้า ตายเหรออ๋อยังไม่ตายนึกว่าตาย โอ้ยอีเจบ้า มาอย่างงี้ใจกูวายตายพอดีดิ อืม ฮันแน่ฮันแน่หลอกกูมาฆ่าลุยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  ไม่ได้แดกหรอกแหมโผล่งี้เหรอ สำรวจต่อครับ เราจะไปข้างหน้าต่อ สงสัยน่าจะเจอบ่อยแล้วมั้งเนี่ย ได้สองสมุดแล้วได้สองเล่มแล้วตอนนี้ ไปทางนี้ต่อเลยละกัน แต่ว่าไอ้ที่แบบลอยๆมาเราหนีไม่ได้นะคือแบบ มันพุ่งมาเลยอะ เจอประตูแล้ว อันน่าฮันน่า เสียงอะไรวะ ดังแคลกเมื่อกี้ ไปทางนี้ก่อนแล้วกัน เลาะๆไป อะไรเนี่ยถังน้ำ ไม่มีสมงสมุดเลยเหรอ ตกอยู่ไม่ได้ด้วยเปิดแล้วเปิดเลยอ่าเล่มที่สาม อุ้ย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  อุ้ย อุ้ยโผล่แบบนี้ก็ไม่เอานะอุ้ย แม่ง อุ้ย แม่งเอ้ย เอ้ยตาย ไปยังไปยัง ไปยังยังไม่ไปยังไม่ไป เขาตื้อเขาตื้อเอ้ย เขาตื้อว่ะเขาตื้อว่ะ ไปแล้วนะ ไปวู้ใจเย็นจะออกแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ ตายครับผม ก็ว่าแบบ ก็นะเราก็จะเล่นอีกรอบหนึ่ง ครั้งแรกเราไปทางซ้ายใช่ไหมได้สี่เล่มต่อไปไปทางขวาดีกว่า เจแม่งแบบ เจโคตรตื้อเพราะได้สี่เล่มรู้อะไปทางนี้แล้วกัน อืมอุ้ย เหี้ยเปิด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 มาก็เจอเลยเหรอ เชี่ย เอางี้ดิ เอาจริงผีมันก็ไม่ค่อยน่ากลัวแล้วแต่แบบมันแบบ มาโผล่อย่างเงี้ยมันก็แบบ ตอนหลอนแล้วแบบอยู่ดีปุ๊บปั๊บโผล่อย่างเงี้ยต่อหน้าต่อตามันไม่ไหวนะ ไม่น่ากลัวเลยไปทางนี้แล้วกัน ไม่รู้ตอนนี้ไปมั่วๆแล้วกันขอให้ได้แปดเล่มก็พออ่าเล่มที่สอง ใครมาทิ้งกลางถนนอย่างเงี้ย เฮ้ยแม่ง ไม่ไหวเลยอ่ะ บอกว่าไม่น่ากลัวนะแต่ตอนนี้แบบใจตุบตับตุบตับตุบตับนะครับตอนนี้ ไปเลยครับอุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ เคโอเคโอเค ไปต่อดีกว่าครับ ตันนะทางนี้ไปได้ เลี้ยวมั่งดีกว่า ไป ไปหาเล่มที่สามกันดีกว่า เอ้าตันเฉย เชี่ย แล้วมาติดอะไรอย่างเดียวเขาวงกตเนี่ยไปทำอีท่าไหนถึงมาติดอยู่ที่นี่เนี่ย เจ๊จะพุ่งมาอีกไหมนะ อ่าอันน่ะอันน่ะเชื่อมกัน ทางนี้แล้วกัน แยกอีกอะ ช่วงนี้เจอแยกบ่อยอย่างว่าอุ้ย โชคดีไม่ใช่เจ๊ โชคดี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 โอเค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  ไม่ไปนั้นก็ได้แบบนี้ก็ได้โดโด โดโอ้กลับมาห้องเดิม ไปทางนี้ต่อ โอ้ย โอ้ยใจกูจะวายแล้วไปก็ได้เอาตันอีก ทำไมมารอบนี้ตันวะ โอ้ห้องกลาง ไปทางนี้ก็ได้เว้ยเจ๊ไม่ง้อเว้ย เปิดเปิดเปิดเร็ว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 สามเล่มแล้วสามเล่มแล้ว อย่าไปกลัวเจ๊ กูจะต้องออกไปจากที่นี่ให้ได้ มึงห้ามอุ้ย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 ใจเย็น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 เย็น แม่ใจเย็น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  ใจเย็นเจ๊อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งแม่ กะจะไม่ให้กูผ่านเลยนะขวาละอ่ะทางตันนะจำได้ตรงนี้ ทางนี้เลยแล้วกัน ทางแรกไปทางนั้นเราตายเราไปทางนี้ก่อนแล้วกัน โอ้ย แม่ง นั่นน่ะประตูเปิดได้เล่มที่สี่แล้ว ว่าหล่อนขึ้นแน่ๆเลยเล่มที่สี่แม่งเจ๊ดุขึ้นน่ะ เจ๊ตื้ออ่ะ ประตูเปิดนะน่าจะเป็น ประตูฝั่งทางขวา อะไรวะ คนเขาจะผ่านคนเขาจะออกเอ้ยเจ๊ก็ตื้อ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 จังเลย มึงมึงมึงจำไว้ จะนิมนต์พระมาปราบมึง อีเจ๊ ประตูก็เยอะจัง แต่ก็ไม่มีเหี้ยอะไรเลย อ่าห้องมีเลือดนะล็อก ล็อก อ่าอะไรเนี่ยปัดออกปัดออกปัดออก ไปต่อครับ ที่สี่เล่มละ ที่สี่เล่มละโอ้ย ดีนะไม่มาพร้อมกับอีเจ๊ถ้างั้นแบบ ตาย ตายคักๆนะครับ เข้า เข้า เสียงประตูเปิดนะไม่รู้ประตูบานไหน น่าจะข้างหน้าแหละ โอ้นอโอ้นอ ไปละไปละไปละเจ๊โอเคไปละไปละ ไปแล้วไม่อยู่แล้วอุ้ยเล่มที่ห้าแล้ว เว้ยกูจะผ่านแล้วอ่ะ ก่อนนะ เฮ้ยประตูไปไหนนี่ แน่ห้องสมุด ไม่ใช่ห้องอะไรก็ไม่รู้อะ ที่เราแบบ พลาดรอบที่แล้วนะครับ ไม่มีอะไร หากุญแจกับ สมุดอีกสามเล่มอีกสามเล่มนะครับ โอเคเล่มที่หกแล้ว ว่าไง โผล่มาอีกเปล่า ไม่นะคงไม่นะจะไปแล้วจะไปแล้วจะออกแล้ว เมื่อกี้มาจากทางไหนวะทางนี้นะกลับครับผม หาเล่มที่เจ็ดแปดต่อกันดีกว่า คงต้องเดินกลับ มันตันหมดแล้วอะ เหมือนได้ยินเสียงประตูเปิด ตัวนี้หรือเปล่า อีกสองเล่มจะไปอยู่ไหนนะ กุญแจก็ไม่มี รอบที่แล้วเราพลาดเนี่ยครับ เราแบบหันหน้าให้เจ๊ดูเลย แล้วประตูไหนที่เปิดวะ หาก่อน ได้ยินเสียงเหมือนประตูเปิดอะ อุ้ย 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 ไม่อยู่หรอกเจ๊ ล็อก ล็อก อีกสองเล่มครับ เราจะผ่านเกมนี้ไปด้วยกัน ทางนี้เคยมาแล้วบอกวะ หรือว่ายังวะ เอ้า ไอ้เหี้ย อะไรเนี่ย เอางงละ ตันละ เอางง กูอยู่ไหนเนี่ย อืม ไปเรื่อยๆ เอาตัน โอ้ย ตอนนี้หลงแล้วครับ จำไม่ได้ครับ มาจากทางไหน งงครับ แล้วแม่งทำเป็นเขาวงกตด้วย โอ้ ชีวิต ทางไหนต่อเนี่ย ห้องนี้แล้วกัน อุ้ย แม่งมาเป็นช็อตๆไป หลงละ ตอนนี้หลงละ ผมเริ่มหลงละ อืม แวะ อืม อืม เอา เอา กลับจุดเริ่มต้นเหรอเนี่ย เอาช่างมันเถอะ ไหนๆก็จุดเริ่มต้นก็กลับมาหน่อยแล้วกัน ไม่ใช่จุดเริ่มต้น ออกได้ยัง เปิดทุกทางแล้ว ไปนี้ต่อแล้วกัน เดินไปเรื่อยๆครับ ผมไม่รู้ประตูบานไหนมันเปิดอะ มันก็มีประตูแบบที่ล็อกอยู่นะ ประตูที่มันเปิดไม่ได้ อุ้ย โผล่บ่อยอย่างนะ แม่ง โผล่ทีๆเลย เหลืออีกสองเล่มครับ เปิดได้ยังเนี่ย ล็อก โอ้ ชีวิต ผ่านไปเนี่ย วนกลับไปห้องซ้ำอีกนะ หรือว่าทางตันวะตรงนี้ อ่า ยังไม่เคยมา อุ้ยเหี้ย แม่ง ตัน โอ้ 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 ชีวิต หลังประตูมีอะไรปะ ไม่มี โอ้ ชีวิต โอ้ ชีวิต จะมาตันแบบนี้ไม่ได้ อุ้ย แหมที่มาก็มาบ่อยเกิน อีกสองครับ อีกสอง อีกสอง อีกสองเล่ม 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 สองเล่ม ไปต่อครับ ยาวๆ ไม่ใช่ ไม่ ทางไหนวะ ลงทิศลงทางแล้วตอนเนี้ย เราจะต้องผ่านให้ได้ เอาทางนี้ เราเข้าไปทางนี้ต่อเลยดีกว่า เฮ้ย นี่มัน มันง่ายจริงไหมเนี่ย อุ้ย ไอ้เหี้ย หันหน้าจอกลับไม่แทบไม่ทัน เอา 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 กูกลับมาห้องเดิม เอา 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 มันง่ายจริงไหมเนี่ย เฮ้ย ทำไมมันแบบหายากจังอีกสองเล่มเนี่ย ไปอยู่ไหนวะ หรือว่าแบบมีประตูห้องไหนที่มันเปิดแล้ว หรือตรงนั้นมันเปิด อืม มาไหวเลย เดินตามหาต่อไปครับ จนกว่าจะเจอ แม่ง กุญแจอยู่ไหนเนี่ย อุ้ย เหี้ยเจ๊ มึงก็แบบโผล่บ่อยเกิน อืม มึงบอกหน่อยก็ได้ว่ากุญแจมึงอยู่ไหนเนี่ย หรือว่าเดินทะลุกำแพงได้ มีไหมแบบบวบเข้าไป ไม่ได้ โอ้โห มันไม่ ได้แค่หกเล่มเองไง อีกสองเล่มไปไหนวะ หรือว่าหมดละ โอ้ ตาย กูเดินครบรอบอย่างเนี้ย รอบนึงแล้วมั้ง อ๋อ ทางนี้ไม่ได้มานะ ไอ้เหี้ยล็อก หรือว่ามาแล้ววะ มาก็จำไม่ได้ เออ พอพอเลิกหลอกอย่างเงี้ยละ พอเลย จะล็อกทำไมวะ ไม่เข้าใจ ต้องแบบอยู่ในนี้แน่ๆ หากุญแจแป๊บ หากุญแจก่อน ไม่รู้กุญแจอยู่ไหน กุญแจ กุญแจ แต่ว่ามันคงไม่มีแล้วมั้ง ให้เจหลอกเลยไหม เริ่มจะยอมแพ้แล้วมันไม่มีอ่ะ มันไม่มีอ่ะ มันมันอยู่ไหนเนี่ย กลับห้องนี้ฮะ อืม มาแล้ว อุ้ย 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 มารอบนี้ดุขึ้นว่ะ เฮ้ย ดุขึ้นว่ะ นี่ปัดข้าวปัดของด้วย อืม เจ๊มึงนี่นะ มึงนี่นะ แหม แล้วก็ถังที่มึงปัดหายไหนแล้ววะ ถังหาย โอ้ ดุขึ้นเยอะ ดุขึ้นเยอะ ไปต่อครับผม ตัน เอาตัน โอ้ย โอ้ โอ้ โอ้ย มึงฆ่ากูเถอะ ครับ มันหาไม่เจออีกสองเล่มอ่ะ ยอมแพ้แล้วกัน ครับ ก็มันหาไม่เจอ หาไม่เจอจริงๆนะไอ อีกสองเล่มใครอยากเล่นก็หาโหลดกันได้ครับผมเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ ก็ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผมก็มาเล่นคลายเครียดเฉยๆนะครับ ก็ใครที่รอ อี พี สองอีกสักนิดนึงนะครับผมเดี๋ยวก็จะลงให้ได้ เกะ จะลงให้แล้วครับ อี พี สองก็รอสักนิดนึงนะครับผม สำหรับเกม เคส Animatronic นะครับผมรอสักนิดนึง แหมชื่อเรียกยากซะเหลือเกินงั้นนะทนงโทนิกอะไรก็ไม่รู้นะครับผมก็ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากละก็ขอปิดคลิปเลยแล้วกันนะครับผมก็ก่อนจากไปก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กับช่อง KaK Kein ด้วยครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการ ทำคลิปและพัฒนาคลิปต่อไปกันด้วยนะครับผมสำหรับนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ